เอ้ย หนู carry ดิฉัน mage ผม off ผมฟาร์มครับ เฮ้ผม roam ครับปี้ <laughs> เชียร์แล้ว ฮ่าเชียร์หายแล้ว เกมนี้คือแบบ roam ที่ไม่ออกของ roam นี่คือสุดยอด of the roam แล้วจะดึงเสื้อ วันนี้กะจะมาทำคลิปเล่นเอนโจจักหน่อย เออฮะอันนี้คือเสียงเอนโซเหรอ ใช่เนี่ย นี่เสียงใครอ่ะ เราจะเล่นเอนโจโอ้โห ลาด roam roam ที่ไม่ได้ ไว้ให้ carry สู้ชีวิตใช่ไหมเนี่ย เอาเถอะเออโอ้ เออกูเชื่อแล้วมึงเล่นเอนโซไม่เป็นนะ แน่ เอานะ อย่างน้อยก็รู้วิธีการเล่นเอนโซแล้ว แล้วมันเปลี่ยนเสียงไวจังวะ เอ้าขนาดคอมมันยังมีเสียงหลายเสียงเลย จะมีเสียงแค่สองสามเสียงมันเป็นอะไร วันนี้ก็ถูกอีก จุ้ย เอ้ยเดี๋ยวเราลืมสปอนเซอร์หรือเปล่าเออใช่ วึบ นี่คลิปที่สนับสนุนโดยยาหม่องตาไข่ใครก็ทามาทานแล้วไข่ เออนี่สโลแกน จริงๆนะ เออคือจะ ควรตกใจแล้วมากกว่ากันระหว่างช่องนี้มีสปอนเซอร์ กับเขาเล่นเอนโซเลยเดิน first blood ไม่นะไม่ดูไม่ใช่ first blood เพื่อน คัตเติ้ลบัต คัตเติ้ลบัตบ้านป่า แค้นเจ็บใจนัก ไม่โดน จะให้ได้เกิดนะเอนโซ เอาน่ะเอนโซก็แค่ creep มันไม่ creep นะ late game นะ ต้นเกมก็แค่มันก็ creep จริงแหละไม่เถียง ต้นเกมโอ้คือแบบคลิปเกมนี้น่าจะยากลาดโลม ไอ้เมตาปัด แรดรูม จะว่าไปแล้ว คือเอนโซได้ไงวะ ก็นั่นดิได้ไงวะ และอีกอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นรูแต่มันไม่ออกของรูมคือมึงจะเอาแล้วแบบเชี่ยอะไร ให้เอนโซลงดีกว่าอีก เห็นไหม โอ้โห ซาตา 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 ไอ้นกสังคัง เอ้ย เดี๋ยว ต่อนกสังคังมันนกของจ่างูไม่ใช่เหรอ พี่จ่า ก็ใช่ไง ลาดโหลมนี่คือแบบ ปวดหัวไง เอานะ นานๆทีมีคลิปบ้าๆแบบนี้แหละ ถ้าพี่จะเอาขนาดนี้เอาปากไปก็ได้ เอาปากไปเลย เอาก็บอกเองนี่ <laughs> เอาปากไปเป็นไปแป๊บ เจ๊มาแล้วจะอึ กับใจหาไปละ ชิบหายแล้วกู <sighs> คือถึงมันจะบอกว่ามันจะเอาโลมา แต่มันไม่เคยทำหน้าที่ของโลมาเลยอะ ก็ใช่ไง ขนาดของโลมันยังไม่ออกเลยเนี่ย จึ๊บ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  อ้าว สรุปมึงเล่นอีโก้เป็นไหมเนี่ย ไม่ หมุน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  ได้เปลี่ยนคอนเทนต์กระทันหันแล้วมั้งเนี่ย บ๊ายบาย อยาก ถ้าพี่เจ้าขนาดนี้พี่เอาบ้านผมไปก็ได้ ผมเอาโฉนดให้ด้วย เจ๊มาแล้ว ป้อมก็แตก โอ้ ลาด เอาจริงตอนนี้ถ้าหากรัดไม่รวมเนี่ยเราสู้ได้นะ ยังไงก็สู้ได้แหละ บางครั้งก็ลืมไปนะว่าผมเป็นป่า อยาก จะดูดิ ผมฆ่า ผมฟาร์มไปแค่ห้าตัว แล้วมันกดยอมแพ้กันทำไมวะเนี่ย ไม่อยากจะพูดเลย <laughs> จะพิมพ์นะแต่เมื่อกี้แต่หาฟอฝาไม่เจอ เดี๋ยวได้คิวแล้ว คิวแรกของทีม โอ้ ปวดหัวเลย มานี่ดิอายะ หมั่นไส้มาก คือแบบไม่อยากจะพูดนะ แต่ พอใจละ แต่เน็ตนี่มัน โอ้โห ไม่ให้ผมหลุดไปเลยเหรอครับ อะไรวะเนี่ย โอเค รู้อยู่นะ มีพาสซีฟ เห็นไหม ทีรียังบอกเลยว่าใช่ มานี่เลยซาต้า ไอ้นกสังคัง คือแบบจะเล่นมุกนกสังคังไปอีกนานไหม ก็ไม่รู้แหละ ก็น่าจะอีกสักพักแหละ จนกว่าไอ้นกสังคังเนี่ยจะหมดกระแส มันหมดกระแสตรงไหนเนี่ย มันก็มีแค่ช่องเดียวที่พูด ฉันก็กดยอมแพ้กันรัวๆ เลยเนี่ย เป็นไงกับการยอมแพ้วะเนี่ย แต่อยากรีพอร์ต
ศัตรูเรียกดาร์คสเลเยอร์ออกมาแล้ว
เอาละ ก็เมื่อทีมทุกคนร่วมมือกัน ไม่มีการด่าทออะไรกัน ยกเว้นบอกรีพอร์ตลาส มันเลยเกิดปาฏิหาริย์นี้ขึ้น ก็แพ้ไปดิ บ้านป้าออกแรสโรมยังไงวะ